เมื่อแก๊งสาวโทรคมขยมเก่งและหนุ่มอีเล็กหำน้อยกลับมารวมตัวในวันปีใหม่ทำจังไรจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง เราก็คือแค่ันดูบอนแรงแบบนั้นแหะปวหปวดมากบอลได้ข่าวว่าชุดเกือบาดปวดโอเคมาคุยกันอีกแล้วมาทำอะไรกินบ้าง

นักสุดตัวเยตัวยัวตัวยตัวยัวยแวตวตัวตัวตัวตวยวตัวตวตัวตวตัวตัวเัวตั่ตัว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 ี่บตัวตัวตัวตังเ โยคีอะไรอ่ะนี่อยาไม่มีพอดีมึงทำไมมันเหมาะกับทุกคนที่ได้มากเลยวบบนเอออย่าพูดแบบนั้นอันนี้ก็พอดีเดี๋ยวและอันนี้เพิ่งซื้อตอนนี้ไปทำนาคาหมดไปแล้วพอดีเป็นห่วงลูกคันเลป็นห่งลูกคันเลยใช่ด้วย

ยัยดูสีนะชอบอะไรกันต่อมอะไรกต่ออยากเจอแบบรอะไรอะให้ทุกคนดูก่อนนะยังไม่เจอสองงนยังไม่ มันไปชอบวันีมีทาดูไหมไม่มีทาดูมมีวิธีใช้เมนต์ถูกควังหัอกมันมั้งเว้น้องไหมคะอันนี้ดำจังไม่กล้าใช ทำหำไม่โทำเป็น <time> ัเไร่ดวกาเูเองอยากใช่อยาิหร <at> ือเปล่าอะไรมสิน <mus incom> um> <od> oh จริงเหรอเฮ้ยไม่ใช่เหรอเปิดได้ด้วยวะอุ้ยอันดล่าเฮ้ย3คิด3คิด3คิดดีนะมึงผิดทีมปะเนี่ยกผิดตีมเนี่ย